นึกถึงความอยู่ยากของทหารชายแดนแล้วก็นึกถึงพฤติกรรมมาเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของพวกนักการเมืองมันก็ยังกับฟ้ากับเหว หลังมือกับฝ่าตีนเลย คำว่าเสียสละมันไม่มีใช้ไม่เป็นสำหรับนักการเมืองไทยเสียสละเพื่อบ้านเมืองเสียสละเพื่อประเทศมีแต่วาทกรรมทำเพื่อชาติตบัดสัตว์เพื่อชาติ โกหกเพื่อชาติเพื่อชาติตรงไหน ไม่เข้าใจเพื่อพวกมึงไม่ใช่เพื่อชาติ ชาติไม่ได้อะไรจากการโกหกของพวกมึง ชาติไม่ได้อะไรจากการเข้ามามีอำนาจมีบทบาท ในการเมืองของพวกมึงชาติมีแต่เสียประโยชน์เสียแน่ๆก็คือเงินเดือนที่พวกมึงกินเข้าไปค่าเบี้ยเลี้ยงวันหนึ่งค่าอาหารวันเป็นพันทหารวันหนึ่งไม่กี่ตังค์มึงไม่ได้เสียสละอะไรเพื่อบ้านเมืองนี้เลยแต่ทหารเสียสละเลือดเนื้อชีวิตแม้กระทั่งอวัยวะเพื่อบ้านเมืองนี้แต่มึงยังหน้าด้านมาบอกว่าเพื่อชาติอีกทุเรศ